Can you save my soul from darkness? And there's no light here left in the dark. 'Cause this is the end.
สวัสดีครับผมเน็กออโต้สปินครับวันนี้เรามาอยู่กับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหญ่เลยนะครับคันนี้ใหญ่จริงนะครับจากทาง BYD ครับกับเจ้า BYD Tang นะครับหรือที่ใครๆเรียกว่ารถถังนะครับต้องบอกว่าไซส์เขาเนี่ยรถถังจริงๆนะครับตัวรถเนี่ยขนาดเรียกได้ว่าใหญ่มากๆนะครับไซส์เนี่ยเรียกได้ว่าพอๆกับตัวของ Toyota Fortuner หรือเป็น Everest เลยทีเดียวไซส์ค่อนข้างใหญ่ตัวนี้เนี่ยเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่เรียกได้ว่าไซส์ใหญ่เป็นอันดับต้นๆในโลกของเราเลยนะครับตัวรถเนี่ยต้องบอกว่าแพลตฟอร์มของเขาเนี่ยเรียกได้ว่ายกมาจากฮั่นแบบเต็มๆเลยนะครับตัวพละกำลังของเขานะครับ2มอเตอร์นะครับ509แรงม้าแรงบิดสูงสุด700นิวตันเมตรอัตราเร่งของเขาเนี่ยเรียกได้ว่าไม่ธรรมดานะครับเห็นคันใหญ่ขนาดนี้เนี่ยอัตราเร่ง0ถึง100ของเขา 4.4 วินาทีเท่านั้นนะครับเรียกได้ว่ากดทีหน้าหงายเลยทีเดียวนะครับแรงสุดๆนะครับส่วนแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยก็ถือว่าไซส์ใหญ่มากๆนะครับตัวแบตเตอรี่เนี่ยใช้เป็น BYD Blade แบตเตอรี่ความจุอยู่ที่108กิโลวัตต์อาวเลยทีเดียวนะครับไซส์ใหญ่มากๆส่วนจะเข้าเมืองไทยหรือเปล่านะครับเราต้องมาลองลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวรถกันว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับเริ่มต้นจากด้านหน้านะครับไฟหน้า LED เต็มระบบพร้อมไฟ Daytime Running Light นะครับดีไซน์แบบ Dragon Face นะครับที่เรารู้จักกันดีนะครับมีเรดาร์ด้านหน้านะครับแล้วก็มีระบบปรับอากาศระบบระบายความร้อนของตัวรถอยู่ด้านล่างนะครับเป็นพิมพ์นิยมของรถไฟฟ้าไปแล้วนะด้านหน้าจะวางของประมาณนี้นะครับมีกล้อง360มาให้ด้านข้างของตัวรถเนี่ยอยากให้ดูจริงๆนะครับตัวรถเนี่ยเป็นแบบ Suv ขนาดใหญ่นะครับขนาดค่อนข้างใหญ่เลยเนี่ยผมยืนอยู่ข้างตัวรถนะครับตัวผมสูง168เซนติเมตรนะครับนี่รถสูงกว่าผมอีกราวหลังคาตรงนี้นะครับนี่ได้ว่าแข็งแรงนะครับนี่ดึงรถโยกได้ทั้งคันเลยนี่ด้านข้างของตัวรถเห็นได้ว่านี่ล้อเนี่ยไซส์ใหญ่มหึมาเลยนะครับตัวล้อของเขาเนี่ยใช้เป็นล้ออลลอยนะครับขนาด21นิ้วเลยทีเดียวนะครับรัดยางขนาด 265/45 R21 นะครับใช้ยางเป็น Michelin Pilot Sport 4 Suv นะครับนี่ยางเนี่ยซีรีส์ใหญ่ไซส์ใหญ่สุดๆเลยนะครับตัวล้อของเขาและยางของเขาตัวแบตเตอรี่นะครับอย่างที่บอกไปไซส์อยู่ที่108กิโลวัตต์อาวนะความสูงจากพื้นเนี่ยขนาดไหนนะครับ iPhone 12 Pro Max มาอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ดูคุณผู้ชมผมว่าน่าจะมี iPhone 2 เครื่องครับถึงจะถึงท้ายด้านข้างของตัวรถแต่แบตเตอรี่นะครับตัวนี้แบตเตอรี่เขาจะเป็นแบตเตอรี่แบบห้อยอยู่นะครับลองก้มมาดูด้วยกันนะครับนี่เมื่อมองเข้าไปเนี่ยเราจะเห็นแบตเตอรี่นะครับอยู่ที่ตำแหน่งนี้นะนี่เห็นไหมความสูงของแบตเตอรี่เนี่ย iPhone 1 เครื่องกับนิ้วมือนะครับที่ยัดไม่ค่อยจะเข้าเลยนะครับความสูงอยู่ประมาณนี้ไม่ได้สูงมากนักนะครับแบตเตอรี่เขาจะห้อยลงมานะไม่ได้อยู่ในแชสซีซะทีเดียวนะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังของตัวรถกันต่อบอกเลยว่าด้านหลังเนี่ยมีไฮไลท์ที่น่าสนใจอยู่อย่างหนึ่งนั่นคือเรื่องของพื้นที่เก็บของของเขานะครับไฟท้ายก็เป็นไฟ LED แบบนี้เต็มระบบมีไฟเบรกดวงที่3แบบนี้มีเสาอากาศอยู่ด้านบนและอย่างที่ผมให้ดูเนี่ยไซส์รถเนี่ยใหญ่มากๆนะครับใหญ่จริงๆนะครับรถถังเนี่ยใหญ่จริงๆเปิดดูฝาท้ายสิ เป็นระบบไฟฟ้านะครับและนี่อย่างที่ผมบอกเขาเป็นรถแบบ 6 ที่นั่งนะครับดึงเข้ามาให้ดู อันนี้คือกลางเบาะแถว 3 ออกมานะครับรถยนต์ไฟฟ้า 3 แถวเนี่ยในโลกของเราเนี่ยมีไม่กี่รุ่นนะครับและ BYD Tang ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในนั้นนะนี่มีเบาะนั่งแถว 3 นะครับแล้วก็พับง่ายๆนะพับลงไป ประมาณนี้เนี่ยที่เก็บของเนี่ยเยอะมากๆแล้วก็โอ้โหใหญ่สุดๆเลยนะครับแล้วก็เป็นแบบพับเรียบด้วยนะครับส่วนเบาะแถว2เนี่ยเขาจะเป็นเบาะลักษณะแบบ captain seat นะครับเน้นนั่งสบายตรงนี้ก็มีที่ใส่พวกอุปกรณ์นะครับตัวสายชาร์จฉุกเฉินแล้วก็ตัวปลั๊ก V2L แล้วก็ระบบ service รถพื้นฐานนะครับจะอยู่ตรงนี้มี 12 โวลต์มาให้นะครับติดอยู่ตำแหน่งนี้นะครับนี่ 12 โวลต์มาให้ 1 อันประมาณนี้นะครับฝาท้ายเป็นระบบไฟฟ้าพื้นที่เก็บของถือว่าเยอะมากอลังการสุดๆทีนี้เดี๋ยวเราไปดูเบาะนั่งโดยสารตอน 2 กันว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างครับเข้ามาที่เบาะนั่งโดยสารตอน 2 ของ BYD Tang นะครับต้องบอกว่าโอ้โหถ้าว่าฮั่นหรูแล้วนะครับผมว่าถังเนี่ยนั่งสบายกว่านะครับฮั่นหรูแต่ถังนั่งสบายต้องแยกกันอย่างนี้นะครับเพราะอะไรหนึ่งเลยนะครับเบาะเนี่ยสูงจากพื้นค่อนข้างเยอะนะครับทำให้เนี่ยเรานั่งสบายกว่านะครับแล้วก็ตำแหน่งเนี้ยเป็นตำแหน่งที่ผมนั่งขับมานะครับเนี่ยห่างประมาณ 1 คืบครึ่งเลยแล้วก็ที่เยอะมากๆเนี่ยนั่งสบายพื้นเป็นพื้นเรียบนะครับเรียกได้ว่าโอ้โหเนี่ยสมมติจะเดินในรถเนี่ยยังเดินได้เลยนะครับ <laughs> มันใหญ่ขนาดนั้นเลยทีเดียวเชียวนะครับตัวเบาะนั่งนะครับอย่างที่ผมบอกมันเป็นเหมือน captain seat นะครับเนี่ยมีที่พักแขนตรงกลางมาให้นะครับทั้ง2ฝั่งเลยมีที่วางมือถือมีช่องเสียบ USB Type A 2 ช่องนะครับอยู่ที่ด้านข้างตรงนี้อันนี้ดีมากเลยแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยความเจ๋งคือปรับไฟฟ้าครับ1 2 3 4เป็นเบาะปรับไฟฟ้า4ทิศทางนะครับแล้วก็มี lumbar seat ด้วยนะครับนี่ปรับ ด้านหลังได้นะครับนี่ดีมากเลยนะครับผมว่าเป็นรถที่เหมาะสำหรับครอบครัวที่ขนาดอาจจะใหญ่หน่อยนะครับเพราะว่ารถคันนี้นั่งได้ถึง6ที่นั่งเลยทีเดียวนะครับอันนี้คือเบาะนั่งโดยสารตอน 2 นี่มีช่องเสียบปลั๊กไฟด้วยนะครับนี่เป็นปลั๊กไฟบ้านเลยนะจ่ายไฟสูงสุดถึง 2.2 กิโลวัตต์ 220 โวลต์เลยนะครับก็คือคุณสามารถเสียบไมโครเวฟเสียบเตาหมูกระทะผ่านปลั๊กตรงนี้ได้เลยนะครับผมมองว่าปลั๊กที่อยู่ในรถเนี่ยมันดีกว่าปลั๊กที่อยู่นอกรถอย่างหนึ่งก็คือสมมติคุณทำงานในรถเนี่ยข้างนอกฝนตกหนักๆแล้วโน้ตบุ๊กของคุณเนี่ยไม่สามารถเสียบชาร์จผ่านช่อง USB ได้เนี่ยคุณก็สามารถเสียบปลั๊กไฟบ้านตรงนี้ได้เลยนะครับอันนี้คือข้อดีของปลั๊กไฟบ้านแบบนี้นะครับแล้วก็ไว้ในรถเนี่ยก็คือตัดปัญหาเรื่องสภาพอากาศภายนอกออกไปได้อย่างปลิดทิ้งเลยทีเดียวนะครับส่วนมีอะไรอีกบ้างมีไฟมาให้นะครับเป็น LED มีมือโหนมาให้มีช่องแอร์ตรงนี้นะครับช่องแอร์จะอยู่แค่ด้านบนแล้วก็ตัวหลังคาเป็น Panoramic Glass Roof สามารถเปิดได้นะครับหลังคาเปิดได้โอ้โหแล้วหลังคานี่คือยาวถึงเบาะนั่งโดยสารตอน2นะถือว่าใหญ่มากๆเลยนะครับประมาณนี้นะครับด้านข้างก็กระจกเป็นลงไฟฟ้าขึ้นไฟฟ้านะครับเปิดปิดตรงนี้ ประตูถือว่าโอ้โหหนักเอาการเลยนะครับ ตัวรถเนี่ยมันให้ความรู้สึกแบบแข็งแรงนะครับ ผิวสัมผัสของหนังเนี่ยถ้าเทียบกับตัว Atto 3 นะ อันนี้โดยส่วนตัวผมว่ามันดูดีกว่านะครับ มันดูดีกว่านะ หนังของตัวถังเนี่ย แต่ผมว่าราคาเนี่ยถ้าขายในเมืองไทยถ้ามานะ ราคาก็น่าจะแรงกว่า ทีนี้รถมันมี 3 แถวใช่ไหมเดี๋ยวเราไปลองดูว่าแถวที่ 3 นั่งแล้วเป็นอย่างไรนะครับ ในส่วนของเบาะนั่งแถว 3 นะครับผมสูง 168เซนติเมตรนะครับนี่ขาชันประมาณนี้ ถามว่านั่งได้ไหมผมว่านั่งได้นะครับนั่งได้จริงด้วยเนี่ยแล้วก็ตรงกลางเนี่ยเขามีพื้นที่นะครับเดี๋ยวเราพับอันนี้ลงไปปึ๊บ เนี่ย เฮ้ยเราแบบนั่งยืดขาอย่างนี้มันไปได้นะครับผมว่าไปได้เลยเนี่ยนั่งกันแบบแนวแบบครอบครัวเนี่ยแล้วข้างหลังเนี่ยนั่งกันแบบสนุกสนุกเนี่ยผมว่าไปได้นะครับเดี๋ยวลองกลางแถวนี้สิ เฮ้ยผมว่านั่งได้นะครับผมว่านั่งได้แล้วก็ตรงเนี้ยมีที่วางแขนมาให้นะครับก็คือซุ้มล้อของเขานั่นแหละกลายเป็นที่วางแขนนะครับแล้วก็มีที่วางขวดน้ำมาให้นะครับตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับมีช่องลำโพงมาให้1ช่องนะครับแล้วก็มีช่องแอร์มีไฟนะครับโอเคนะผมว่าคันนี้นั่ง6ที่นั่งนั่งได้จริงนั่งได้สบายด้วยนะครับเนี่ยแถวหลังเนี่ยไม่ต้องเป็นเด็กก็ได้นะครับเป็นแบบเนี่ยสูงประมาณผมเนี่ยนั่งได้อยู่ headroom นะครับเหลือประมาณ1กำปั้นกับอีก2นิ้วนะครับเนี่ยเฮ้ยแถว3นั่งได้นะครับแถว3นั่งได้เลยแถว2กับแถว3ผ่านไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูโซนคนขับด้านหน้ากันครับถัดมาที่โซนของด้านหน้ากันบ้างนะครับฝั่งคนขับเนี่ยก็คือเรียกได้ว่ามาจาก BYD ฮั่นแบบเต็มๆเลยนะครับหน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบ full size ขนาดใหญ่นะครับหน้าจอกลางก็เป็นขนาดใหญ่นะครับใหญ่กว่า Atto 3นะปรับหมุนได้นะครับแต่ก็อาการเดิมกับตัวของฮั่นเลยทีเดียวนะครับก็คือถ้าเป็นแนวตั้งปุ๊บเนี่ยมันจะบังทัศนวิสัยนะครับก็คือจะบังตั้งแต่บริเวณตรงนี้นะครับเนี่ยก้อนเนี้ยคือบังประมาณนั้นนะครับแล้วก็สิ่งที่ต่างกันนะครับก็คือด้านล่างเนี่ยเขาจะไม่บังช่องแอร์แล้วแต่ว่าผมว่านะถ้าเกิดมันขยับลงมาหน่อยนะครับให้ปลายจออยู่ตรงนี้เนี่ยมันจะช่วยทัศนวิสัยได้ดีกว่านี้แต่นี่คือมันบังไปหน่อยนะครับเพราะงั้นแล้วเนี่ยเราใช้แนวนอนดีกว่านะฮะการตกแต่งนะครับจะแตกต่างจากตัวฮั่นค่อนข้างชัดเจนเลยนะตัวฮั่นเนี่ยจะตกแต่งแบบเน้นหรูหน่อยนะฮะแต่ตัวเนี้ยมันจะดูแข็งแรงดูทะมัดทะแมงมากยิ่งขึ้นนะครับตัวนี้ก็จะเป็นชิ้นแบบดู metallic นะครับแล้วก็มีการเดินแบบหนังกลับตรงนี้พร้อมกับเดินได้จริงช่องแอร์นะครับอยู่ตำแหน่งเดียวกันเดะเลยนะครับที่เก็บของก็มีตรงนี้เนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับก็คือถ้าเกิดเราตัดรถครึ่งคันนะครับเอาหลังคาออกเนี่ยครึ่งล่างเนี่ยก็เหมือนฮั่นเลยนะครับเหมือนกันเป๊ะเลยแต่ว่าตัวรถเนี่ยด้วยความเป็น SUV ก็เลยมาแบบตีโป่งไซส์ใหญ่นะครับแล้วก็ตรงนี้ผมสังเกตว่ามีบางอย่างนะครับอยู่ตรงนี้ เปิดปิดได้คาดว่านะน่าจะเป็นกล้องนะครับตรงจุดตรงนี้นะฮะแต่ว่าเราเห็นไม่ชัดนะครับเรา preview กันแบบเร็วๆนะครับตูนะครับโอ้โหใหญ่มากนะครับแข็งแรงนะฮะพวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัย multifunction มีระบบ D-Pilot นะครับหัวเกียร์นะครับก็เหมือนกับของฮั่นเลยนะครับเป็นหัวเกียร์แบบ standard แบบนี้นะครับระบบเปิดปิดรถเนี่ยเป็น Push Start เหมือนกันนะครับแล้วก็ระบบความปลอดภัยเนี่ยเขาก็ให้มาแบบจัดเต็มนะครับ Adaptive Cruise Control Lane Keeping ให้มาครบมีแท่นวางชาร์จมือถือแบบ wireless ตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็มีที่เก็บของตรงกลางใหญ่ๆตรงนี้ช่องเสียบ USB Type A อีก2ช่องมีช่องเสียบ Micro SD card สำหรับกล้องบันทึกของตัวรถอีกนะครับแล้วก็มีช่องเสียบไฟ 12 โวลต์นะครับโอ้โหเรียกได้ว่าภายในของเขาเนี่ยให้ของมาแบบเต็มมากๆนะครับสำหรับเจ้า BYD Tang ทีนี้เราก็ต้องมาลุ้นกันแล้วว่าของที่เขาให้มาขนาดนี้เขาจะมาเมืองไทยหรือเปล่าเรามาลองขับเจ้า BYD Tang กันนะครับว่ารถยนต์ไฟฟ้า 6 ที่นั่งไซส์เบลเลอร์เทอร์ขนาดนี้ขับจริงๆในสนามจะเป็นอย่างไรนะเดี๋ยวเรามาลองไปด้วยกันเดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะทดสอบอัตราเร่ง0ถึง100ในโหมด normal นะครับ 5 4 3 2 ไป โอ้ไม่น่าเชื่อครับ โอ้พอเกิน60ปุ๊บมันคนละคันเลย
แล้วก็เดี๋ยวเราทำความคุ้นเคยกับพวงมาลัยเจ้าถังก่อนนะครับ ก่อนจะเข้าในเรื่องของ
ได้ครับ
handling นะครับ
ได้ครับเบื้องต้นนะครับอัตราเร่งช่วงต้นนะครับเขาจะค่อยๆพาตัวรถเนี่ยออกไปเรื่อยๆนะครับแต่พอเกิน60ปุ๊บเนี่ยโอ้โหยังกับมีใครช่วยดันออกไปอีกทีนึงครับแรงบิดเนี่ยมหาศาลนะครับพุ่งไปปุ๊ดออกไปเลยนะครับ นี่เป็นโค้งแคบนะครับขับเป็น station โค้งเยอะๆนะครับ ลองดูกันความเร็ว60โอ้นี่โค้งนี้แคบอยู่ ได้อยู่นะครับได้อยู่อาการโยนตัวค่อนข้างน้อยนะแต่ว่ายังโยนเล็กๆให้เห็นด้วยความที่เขาสูงนะครับ ตัวรถเนี่ยสูงมากนะครับสูงปี๊ดเลยนะครับอย่างที่เราเห็นกันนะตัวรถเนี่ยสูงกว่าผมอีกนะครับโอ้โหนี่เหยียบแป๊บเดียวก็70แล้วอ่ะ
แล้วก็เบรกแล้วก็ลองเลี้ยวโดยที่เราไม่ต้องแตะคันเร่งครับ
เมื่อกี้ 40
ใช้พวงมาลัยอย่างเดียว
นี่ทัศนวิสัยดีนะครับ
ค่อยๆไล่คันเร่งไปเรื่อยๆครับ
โอเคครับ โอ้รถเกาะถนนดีมากครับ
Station ที่ 3 นะครับ จะเป็นในเรื่องของ suspension ครับ ดูเรื่องของความสั่นสะเทือนของช่วงล่างนะครับ
ครับ เดี๋ยวเราลองดูนะครับช่วงล่างความเร็ว40ดูสิเป็นอย่างไร เฮ้ยถือว่า โอเคนะครับอาจจะตึงตังนิดหน่อยนะครับแต่ว่าไม่ดีดนะฮะไม่มีอาการดีดซับแรงกระแทกดีนะครับพอลุยได้เอางี้ดีกว่าพอลุยได้เหมาะสำหรับถนนเมืองไทยนะครับที่หลุมท่อบ่อลูกระนาดเพียบเลยนะฮะว่าถังเนี่ยเอาอยู่แน่นอน
Lane change ครับ เพิ่มความเร็วไม่เกิน 60 ครับเพิ่มครับไป
ไม่เกิน 60ครับ
ไม่เบรกนะครับ ไปครับ
โอ้ถ้าหักหลบเนี่ยโอเคเลยพวงมาลัยถือว่าเบานะครับแต่ว่าจะไม่ได้คมเท่าฮั่นนะฮั่นจะคมกว่าเยอะเลยต่อไปอัตราเร่ง0ถึง100โหมดสปอร์ตนะครับของ
ก่อนนะ
BYD Tang ไป ดึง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 100ถอน ตึงกว่าโหมด standard ค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วก็พวงมาลัย มีน้ำหนักมากขึ้นนะครับแต่โหมดสปอร์ตของเขาเนี่ยคือคันเร่งตึงเท้าขึ้นเยอะเลยนะครับตามสเปคของ BYD Tang เนี่ยอัตราเร่ง0ถึง100ของเขานะครับ 4.4 วินาทีเท่านั้นกับรถ SUV ไซส์ใหญ่ขนาดนี้นะครับตัวรถเนี่ยผมมองด้วยสายตานะครับยังไม่ได้เห็นตัวเลขสเปคของเขานะครับไซส์เนี่ยใหญ่กว่า Tesla Model Y แน่นอนนะครับไซส์ใหญ่กว่าแต่ว่าโอ้โห0ถึง100เนี่ยเรียกได้ว่าเอาเรื่องเลยทีเดียวนะครับโดยสรุปแล้วนะครับสำหรับเจ้า BYD Tang คันนี้นะครับเป็นรถยนต์ไฟฟ้า Suv ไซส์ใหญ่แบบ 6 ที่นั่งนะครับที่ให้ออปชันมาแบบจัดเต็ม แล้วก็ให้ความสะดวกสบายเนี่ยมาแบบจัดเต็มเลยทีเดียวนะครับในส่วนข้อมูลทางเทคนิคของตัวรถรวมถึงออปชันของตัวรถนะครับเราจะทิ้งข้อมูลไว้ในเว็บไซต์ Autospinn ของเรานะครับเนื่องจากในหน้างานของเราเนี่ยเรายังไม่ได้มีข้อมูลอะไรมากมายนักนะครับผมข้อมูลทั้งหมดของตัวรถเนี่ยสามารถคลิกไปอ่านได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับก็ต้องหวังว่าตัวรถคันนี้ด้วยความที่ไซส์ใหญ่ขนาดนี้เนี่ยถ้าเขาเข้าเมืองไทยเนี่ยเราก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีว่าสเปคที่เขาให้มาจะให้มาจัดเต็มขนาดนี้หรือเปล่า แล้วก็ที่สำคัญเลยราคาของเขาเนี่ยจะเปิดมาในระดับราคาไหน จะเปิดมาระดับต่ำกว่า Tesla Model Y เทียบเท่า Tesla Model Y หรือแพงกว่า Tesla Model Y เราก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งครับท่านใดชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของทาง Autospinn ครับวันนี้กับผมเน็กขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ